ครั้งแรกคือตอนที่ถูกจับไปตอนอายุ ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
เอ่อด้วยคดีอื่นที่ไม่เกี่ยวกับยาเสพติดแต่พอไปติดคุกในนั้นในนั้นหายาไม่ได้เหรอครับ
ใช่ครับ คือปีที่ผมติดตอนนั้นในเรือนจำเนี่ยเป็นช่วงที่ยาเสพติดระบาดในเรือนจำครับ ปีนู้นนะครับอ่าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ กว่านู่นเลยครับ
อืม
ใช่ครับ ยาเสพติดระบาดในเรือนจำซึ่งเราก็ไม่เคย ตัวผมเองไม่เคยเจอเฮโรอีน
อืม
ข้างนอกเรือนจำไม่เคย ผมรู้จักแต่ ยาไอยาบ้า
อืม
แต่ตอนนั้นผมไปเจอเฮโรอีนในเรือนจำใช่ครับ
แล้วก็ไปลองเฮโรอีนในเรือนจำ
เราก็ไปลองในเรือนจำใช่ครับ
อุ้ย
เมื่อก่อนนะครับปีนู้นนะครับ
อืมอืม
ใช่ครับ
ตอนอายุยี่สิบห้าเดี๋ยวตอนนี้บอมอายุเท่าไหร่
ยี่สิบห้า สี่สิบครับ
ตอนนี้อายุสี่สิบนะฮะ
สี่สิบครับ
ย้อนกลับไปโน่นน่ะเอ่อสิบห้าปีที่แล้ว
ครับอ่าใช่ครับ ตอนนี้กวาดล้างหมดเกลี้ยงใช่ครับ
เอ่อ แล้วก็ไปลองเฮโรอีนแล้วก็ติดเฮโรอีนในในเรือนจำ
ไปลอง เอ่อผงขาวแถวบ้านเรียกผงขาวนะครับเอ่อวัยรุ่นจะเรียกผงขาว ผงขาวยาเสพติดเนี่ยผงขาวเนี่ยจะเป็นยาเสพติดที่เลิกยากที่สุด ของยาเสพติดใช่ครับ
ใช่ เพราะว่าเป็นการฉีดเข้าเส้นด้วยด้วยเข็ม
ฉีดเข้าเส้นใช่ครับฉีดเข้าเส้น
ฮะ
วันที่ผมเลิกยาเสพติดตัวนี้ เริ่มเริ่มผมตัวผมเองเริ่มเริ่มรู้สึกว่ามัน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 ลึก มันลึกมากแล้ว ใช่ครับมันลึก
เราถลำลึกเกินไปแล้ว
ใช่ครับมันลึกจนจะ คือถ้าไม่มีจะตายแล้ว
อืม
ไม่มีคือตายตายแน่นอนแล้ว
ลงแดง
ใช่ครับคือตายแน่นอนแล้วใช่ครับตายแน่นอนวันที่ตัดสินใจเลิกยาเสพติดตัวนี้เด็ดขาดเลยคือวันนั้นแม่ไปเยี่ยมผม
ที่เขาเรียกว่าลงแดงตาย
ไปเยี่ยมที่เรือนจำใช่ครับ
อืม
แล้วผมก็ยอมรับกับเขาเลยว่าผมติดเฮโรอีนติดผงขาววันนั้นแม่ ไม่มองหน้าผมด้วยนะ ใช่ครับแล้วแม่ก็ไม่มีสีหน้าตกใจด้วยว่า
อืม
กับกับกับสิ่งที่ผมยอมรับใช่ครับ
อืม
แต่รู้สึกว่าหางตาแม่เนี่ยจะมีน้ำตาใช่ครับ และแม่ก็พูดกับผมเสมอว่า บอมรักแม่ไหม
อืม
ถ้ารักต้องเลิก ใช่แม่พูดคำนี้ผมมองว่ายาเสพติดเนี่ย คนที่จะเลิกยาเสพติดได้เนี่ยคือยารักษาการเลิกยาเสพติดได้ดีที่สุดคือกำลังใจจากครอบครัว
อืม
ใช่ครับ
อืม
แม่ก็พยายามเอาลูกลูกสาวผมเอาลูกชายผมมาเยี่ยม เพื่อเป็นกำลังใจใช่ครับ และตั้งแต่วันนั้นผมก็เริ่มที่จะ ไม่ได้ไม่ได้ลด ไม่ได้ลดนะ กับยาเสพติดประเภทนี้คือผม หยุดไปเลย
หักดิบ
หักดิบหักดิบกับยาประเภทนี้แล้วก็ไปติดอีกประเภทหนึ่งก่อนซึ่งมันเบากว่า ใช่ครับเป็นยาไอ
อืม อืม
ใช่ครับ
เอ่อศัพท์ของยาพวกนี้บางทีเขาบอกว่าเขาเรียกว่าถอยยาใช่ปะ
ใช่ครับ
ค่อยๆถอย
ใช่ครับใช่ครับ
ค่อยๆถอยคือไม่ใช่ว่าให้น้อยลง เอ่อไปติดเฮโรอีนคือยาที่แรงที่สุดแล้วก็ติดแล้วเลิกยากที่สุด แต่ถอยไปติดไอ้ที่เบากว่า
เบากว่า
คือ
ยาไอครับ
ไปติดไอซ์ซึ่งไอซ์ก็ก็ก็เคยเล่นมาแล้ว
ใช่ครับ
เล่นมาก่อนก่อนเข้าคุก
ใช่ครับ เพื่อที่จะให้ เบาให้อาการมันเบากว่าตอนที่เราติดเฮโรอีนครับอ่าใช่
อืม
ใช่ครับ
เออเออเออไม่ก็ก็เพิ่งรู้รู้สูตรอันเนี้ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อว่าว่ามีวิธีการแบบนี้
อาการของคนติด ผงขาวหรือเฮโรอีนเนี่ยถ้าคือถ้าวันไหนไม่มีนี่คือคือ คือตาย คือมันอยากมาก มันอยากมากก็คือผมจะต้องวิ่ง วิ่งวิ่งไปชนน้ำเนี่ยเขาเรียกว่าชนน้ำเหมือนเอาน้ำราดตัว เยอะๆคือวิ่งอยู่อย่างเงี้ยประมาณสิบนาทีสิบนาทีครั้งสิบนาทีครั้งสิบนาทีครั้ง
เอาน้ำราดตัว
ถ้าเอาน้ำราดตัวหนักๆเลยคือเดินไม่ได้เพื่อนต้องเข็นเอารถเข็นผมอะเข็นรถเข็นแกงอะอ่า เข็นเข็นเอาผมขึ้นรถเข็นแกงแล้วก็เข็นผมไปเพื่อที่จะไปแทงน้ำแล้วเอาน้ำราดผม
ทุกสิบนาที
ทุกสิบนาที ยอม
มีอาการอย่างนั้นอยู่กี่วัน
ประมาณเกือบสามเดือน <laughs> ใช่ครับต้องทำแบบนี้อยู่ทุกวันทุกวันทุกวันใช่ครับ
สามเดือนต้อง สามเดือนชนน้ำแต่ตอนนั้นคือไปเปลี่ยนไปเล่นไอซ์แล้วยัง
เปลี่ยนแล้วครับ
นี่ขนาดเปลี่ยนไปเล่นไอซ์แล้ว
ใช่ครับมันก็เริ่มจะดีขึ้นในทุกๆเดือนทุกๆเดือน
อ่า
ใช่ครับจนสามเดือนเลิก เฮโรอีนขาด แต่ติดไอซ์หนักกว่าเดิม
โอ้
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ก็ต้องหาทางเลิกไอซ์
ใช่ครับ
อ่า